ครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมทุกๆท่าน คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ นี่ครับ ก็มาวิ่งดินครับผม แม่โค้งไหนคือนิ่มกับนิ่มเนี่ยเดี๋ยว ก็อยู่บ้านครับหลังจากที่รถใหญ่ซ่อมนะครับ ก็ มาวิ่งดินครับ ดูพื้นที่ครับน่าจะได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ตรงทางนั้นลอกมาแล้วครับ น่าจะเอาเสมอพวกทางนี้นะครับ โอ้เหลืออีกหลายครับพี่ ลอกคุณเพอๆข้างบนพร้อมนะครับ เป็นที่ลอกนานะครับผม นี่ครับ โกเบโก้นะครับ SK แมนบ่โกเบโก้ SK รุ่น8บ่ ผมกับ Super X นะครับ Super X บ่ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องแมคโครนะ เมื่อเช้านี่ก็ล้างรถครับ เอาออกจากน้อยก่อนนะครับ ผู้เฒ่าขับอย่างเดียวเลยจระบีอัดว่าเข่าสองหัวกระจกแตกหนึ่งบานสองบานครับนาซามิชลินนั่งอยู่หันเสียเบิด เป็นไหนพี่น้อง <laughs> แก้ววะของเจ้าอ่ะ นี่ครับโอ้แมคโครมา ท่านผู้ชมว่าผมจะมีวาสนาได้ขี่ไหมเนี่ย เกี่ยว ได้คนแรกเกี่ยวแล้ว ได้คนแรกเกี่ยวแล้ว สองเที่ยวสองไปแล้วเดี๋ยวนะ คอยเที่ยวแรกเดี๋ยวนะตายแล้วโอ้ยทันหมู ไปพี่น้องไปเขา เดินทางครับ เขาได้สองเที่ยวแล้ว ผมท่านได้เกี่ยวอยู่ ออกกันมาครับค่าล่างรถ นะครับ โอ้ล่างไม่ได้หรอกผมขี่ว่าเป็นหรอกเนี่ยกับแตงห่อเข่าไงครับ ปลาแดกบองกับทอดสิ้น <laughs> กับอัน อีหยังอีกปลาแดกบองทอดสิ้นแล้วก็ ให้เงินมา20 บาท <laughs> ยิ่งไหนบอกเจ้าอ่ะ น้ำมันก็ไม่ได้เติมนะครับเนี่ย น้ำมันเหลือจากเมื่อวานไม่รู้ว่าผมจะวิ่งได้ไหม บ่ได้ขับโดนครับฟิล์มหน้าผมก็เปลี่ยนใหม่นี่ท่านผู้ชม ฟิล์มหน้าเปลี่ยนอยู่บรบือกับรุ่นพี่นะครับที่เคยเรียนด้วยกัน ไอ้เขาเจ้าเปลี่ยนให้ เอาน้ำ1,100กันหรอมาท่านเอ้ย1,500มาท่านจากเคยออกกับ2,000เดี๋ยว2,500มาท่าน เขาน้ำผม1,500มันก็ราคานี่แหละวะ นะครับ ก็จะเป็นมัวๆหน่อยนะครับ หรือว่าผมเปิดแฟลชวะ เดี๋ยวผมลองปิดแฟลชก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ปิดแฟลชแล้วครับ ฟิล์มมันเป็นฟิล์มประหลอดนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไปเที่ยวใกล้เดี๋ยววะ ไปลอยใส่
เอาไปลงเย็น
โอ้
ขึ้นไปดิ
ของผมไปพูดเลยเนี่ย
เนี่ยขึ้นไปดิ
ว่าพักยังมือแน่มาสั่น เลยให้เราพัก พอดีมาแลนซอยแล้วไว้ ครับผม เรือตาน้อยยังไม่มาดิเนี่ยผมคิดว่า นี่ครับ ก็ขออภัยนะครับมันจะเป็นภาพสั่นๆหน่อยนะครับ ว่าสั่นหน่อยนะสั่นเลยแหละผมถือเอาดีกว่า นี่ครับ อยู่บ้านก็มีงานเหตุอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้เห็นว่าก็ได้ นะครับกลับจาก รถล่องเมื่อคืนนี่ก็ กินวันเกิดกันนะครับ ก็ไม่ได้กินหลายกันเลี้ยงผู้เฒ่าครับผมบ่กล้าเอาลงโซเชียล เดี๋ยวเพิ่นนี่ว่า เฮ็ดงานวันเกิดในช่วงอันนี้อย่างที่อย่างนั้นอีกนะครับกินข้าวกันซื่อๆครับมีแต่พี่แต่น้องนะครับ มีเมียป้าพ่อลุง แล้วก็อานะครับอาวพวกนี้แหละครับ พ่อแม่แล้วก็ย่าเฒ่า พอดี กับ หนึ่งปลาครับได้หนึ่งปลานะครับหนึ่งปลาสู้ผู้เฒ่ากิน หนึ่งปลาแล้วก็ ถามว่ามีเหล้าบ่ก็มีเหรอครับมีลีกินซี่แบนเดียวนะครับ เพราะว่าบ่มี ผมจะวางเลยคือแบบ ตระกูลเลยว่ะเอาว่าตระกูลเลยผม ว่าตระกูลผมเลยนะครับ ตระกูลโทธรรมเนี่ยครับ บ่มีผู้ใดกินเหล้านะครับ กินอยู่เนี่ยเต็มที่บ่เกิน จังเป็นงานหนึ่งเนาะ จังเป็นงานหนึ่งเนี่ยเป็นงานหนึ่งเนี่ย เต็มที่ก็บ่เกินคนละ2แก้วครับแก้ว2แก้วกินเหล้ากันนี้ไปเฮ็ดเวียกนะครับตระกูลผม ผู้ที่กินเหล้าหนักที่สุดนะครับ บ่แม่นไผนะครับคือผมนี่แหละ ผมกินหนักครับผมกินหนักกว่าหมู่เลยอะว่าในตระกูลเลยนะครับ ลูกหลาน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาหมู่เนี่ยครับพอลุงผมยังบ่กินเลยครับ พอผมก็มากินกะ ช่วงขับรถนี่แหละเต็มที่ก็บ่เกิน2ปิ๊กครับคันแม่นเหล้าขาว มากินย้อนเราขับรถดำนี่แหละ <laughs> เราเลยกินเหล้าเปลี่ยน <laughs> นี่ครับเอาไปเทสาคือเก่าพี่น้อง ไปเรื่อยครับไม่นั่นก็แล่นต่อดากต่อตูดกันคือเก่า เนี่ยมีบักนี่แหละแล่นเร็วกว่าหมู่ มันเก่งครับบักเนี่ย นี่ครับคนเก่งครับเนี่ย เก่งจริง มัน สิวางเลยอ่ะผมเป็นคนหัดรถไถเนี่ยแต่ว่ามัน สิวางเลยวะ มันบ่เห็นผมเป็นหมู่หรอกครับบอกตรงๆเลยผมก็เศร้าคบกับมันแล้ว ผมก็บ่เอาเพื่อน นะครับ บัดยามบ่มีงานเฮ็ดนี่ โอ้พี่น้องจักผมสิวางเลยยามบ่มีงานเฮ็ดนี่โทรมาหาเขาของานเฮาเฮ็ด มีหยังให้กูเฮ็ดบ่ แต่ว่าพอ นี่แหละก็ยังเรียนงานใหญ่งานรถดำเนี่ยเอาผมแต่กี้มันขับคันนี้นะครับ ขับคันของผม เพราะว่าพอผมขับบ่ทันเป็นเนี่ย ผมเลยจ้าง มันขับ คนนี้แหละคุณคนนี้ลืมบุญคุณคนนี้เฮ็ดหยังบ่ขึ้นดอกพี่น้องผมมีบอกไว้เลย นะครับ สิแม่นบ่เอาพวกเจ้าวางกันบ่ แต่จริงที่จริงขับคันนี้บัดนี้ พอรถเฒ่าแก่ว่างนะครับพอผมก็เลยฝากให้ไปเขาให้ไปขับคันรถของเฒ่าแก่ พวกเจ้าเบิ่งมันเฮ็ดด้วยน่ะ เดี๋ยวนี้นี่ เขาเว้าหยังก็เว้าบ่อยากเว้านำเฮานี่ทายไงนะครับมาดอยู่เทิงฟ้าพุ่น คนจังซี่ผมก็ นั่นแหละ นี่ได้รู้ไว้ เขาถามมาเอาดินไปเทใส่นะครับเพราะว่าเขามันโดดร่วมเนาะเขาก็บ่รู้เนาะ เอาดินไปเทใส่ก็บ่อยากบอกอยากเรียนแต่ผู้เดียว เอาใจเจ้าของกันละเจ้าของไปเทผู้เดียวนะครับ ช่วงว่างหนึ่งมันเข้ามาเที่ยวหนึ่งแล้วมันหลักเงินเถ่าเกีย ไปอยู่ใส่คือกันเด้อพี่น้องอย่าเฮ็ดจังซี่เด้อ เอาดินไปเทให้เพิ่นแล้วก็เอาเก็บเอาเงินแล้วก็เอาใส่กระเป๋าเจ้าของเลยอ่ะ รถเพิ่นซื้อมานี่บ่แม่นคันละบาท คันละ100 200นะครับซัวเพิ่นสิซื้อมาให้เฮาขับได้นะครับ เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็หวังกำไรกันครับเอามาเฮ็ดจังซี่มันลักเอาของเพิ่นชุบมือเปิบอย่างงี้มันก็บ่แม่นครับ อย่างขี้ไล่ก็เพิ่นอยู่ได้เฮาอยู่ได้ก็ โอเคอยู่นะครับ อันนี้แล่นรถคันนี้ไอ้คันเก่านะครับคัน115คันนี้เพิ่นขายไป เพิ่นก็อยู่บ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยขายถิ่มเลยล่ะ มันพักหลังๆมาเพิ่นบ่มีคนขับนะหาคนขับยากอีหลี ก็เลยให้ เลยได้เอื้อนมันขึ้นมาขับอีกนะครับ ทางแตกทางหักแล้วตอนนั้น นะครับ แล่นรอบหมู่บ้านครับผมบ่ได้แล่นทางตรงโอ้โหรถใครวะ เหยียบมาใส่เราซะด้วย แทนที่เห็นรถเขามา น่าจะ ผ่อน อันนี้บ่มีผ่อน <laughs> หลาย ถอยแฮงถอยว่าถนัดอยู่ ทางกระแตกแบบนี้เนี่ย ตั้งใจว่าครับท่านผู้ชม <laughs> ไอ้สดตามงามไม่เหรอคือว่าคันเหลียงมันมีคนขับอ่ะ เนี่ยผมจะไปเอาอีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็นรุ่นน่าจะเอาคันใหม่ครับน่าจะเอารุ่นใหม่อย่างน้อยอยู่ น่าจะเอา ฮีโน่คือเก่าเนี่ยครับผมมักฮีโน่ เนาะ ผมว่าเฟียงท้ายฮีโน่ผมว่ามันทนนะครับพวกเผาพวกอย่างเนี่ย เมื่อกี้ ตอนที่ว่าเผาขาดนี่ ตอนที่ว่าพอผมเห็นเผาขาดเผาไม่ได้ขาดนะครับท่านผู้ชม เป็น ไอ้น็อต12ตัวบ่อยู่ในจานใบสีมันน่ะนั่นแหละครับน็อตขาดท่านผู้ชมเผาบ่ขาดเป็นตะเงินวะ <laughs> นะครับ น็อตมันขาดออกเลย12ตัวดีมันบ่ไปถือเขียวถือเฟียง ฟันเฟียงมันแตกมุนเบิดอีกอะนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ